ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สองมกรา หกเก้านะ จาก สามสิบธันวาเลื่อนไปเป็นสองมกรา ก็เป็นแนวทาง ชุดบนล่างวิ่งบนล่างนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางดับสองตัวบน แนวทางดับสองตัวบนนะ เบ่งปานดับเก้านะ เบ่งปานดับเก้า ก็ แนวทางที่แล้ว เบ่งปัน ดับแปด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเก้า ใบนี้ครับผม บนตัวเดียว บนตัวเดียวนะอดีตผ่านไหมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันเก้าตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็เบ่งปันเก้าแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้า ต่อไปครับผมใบนี้อจหนุ่มเชียงใหม่ เบ่งปันแนวทางดับ ดับชุดบนนะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะท่านผู้ชมนะ ส่วนคู่ล่างศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปดนะ อจหนุ่มเชียงใหม่แบ่งปัน คู่ดับบนล่างให้พิจารณา ต่อไปใบนี้ก่อนนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง ของสตางค์ เด่นล่าง สองตัว เด่นล่างสองตัว ท่านก็แบ่งปันให้เก้ากับหนึ่งนะ ท่านก็แบ่งปันให้เก้าให้หนึ่งนะ อดีตก็มีหลุดบ้างเนาะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้ากับหนึ่ง หนึ่งกับเก้านะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับหน่วยล่างดับหน่วยล่างนะ ดับศูนย์นะดับศูนย์นะ ท่านก็ให้ดับคู่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะคู่ดับนะ ดับหลักหน่วยศูนย์ก็เรียนศูนย์ถึงเก้าหลักสิบนะ ใบนี้ครับท่านตุ๊กตานะตุ๊กตานะชื่อนะ ชื่อ ก็แบ่งปันเด่นล่างเทียบชนนะ หกศูนย์แปดสามเจ็ดสี่สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่นะ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สองตัวนะศูนย์สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยโบนแบบสองตัว เบ่งปันสามหกนะเบ่งปันสามเบ่งปันหก แนวทางที่แล้วสองห้าแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสามหก หลักหน่วยโบนนะ หลักหน่วยโบนแบบสองตัว หลักหน่วยโบนแบบสองตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันให้สามกับหกเป็นแนวทางเนาะ สามหกหกสามนะ ก็เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ ใบนี้ครับเด่นบนอพง เบ่งปันสี่หกสองเจ็ดสี่หกสองเจ็ดนะ สี่ตัวนะ ทีนี้ท่านก็ให้จับคู่กับหนึ่งสามห้าแปดเก้านะตัวต่างเนาะตัวต่างนะ สี่หกสองเจ็ดจับคู่กับตัวต่างหนึ่งสามห้าแปดเก้าศูนย์นะ คู่เด่นบนนะคู่เด่นบน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสิบบนนะดับสอง ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียวสูตรที่แปด ก็ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวนะดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ครับชุมแพ แบ่งปันสูตร สองตัว สูตรสองตัว บนล่าง หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสามนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งไปหนึ่งสามสองสามนะสองคู่นะ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณาอีกแล้ว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยต้อมนะ ต้อมก็แบ่งปันอยู่ วิ่งสองตัวผ่านผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับให้ พิจารณาที่ห้ากับสี่นะ ท่านก็ให้มาพิจารณาห้ากับสี่เป็นแนวทาง วิ่งนะ ตัววิ่งนะตัววิ่ง ก็ขอบคุณแนวทางนะที่แบ่งปัน ถ้าว่าจะมี มีหลุดบ้างนะอ่ามีหลุดบ้างนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยยืนนะ ก็แบ่งปันเด่นโบนแปดนะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะ คู่เด่นสองตัวบนเนาะ แบ่งปันสิบคู่ด้วยตัวเด่นแปดนะ เน้นหลักสิบนะเน้นหลักสิบนะ ใบเขียวยืนนะแบ่งปัน ใบนี้ครับวุฒอ่าสองสูตรชูนไหมนะ ท่านวุฒิก็แบ่งปันฟังซ้ายเจ็ดแปดเก้า ฟังขวาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ทุกที่แปดเก้าหนึ่งสองชูนนะ ชูนแปดชูนเก้าชูนแปดชูนเก้านะชูนแปดชูนเก้า ชนสองตัวนะชนแปดชนเก้าตัวต่างก็คือเจ็ด แล้วก็หนึ่งสองนะ ถ้าตัวต่างไม่ชนก็เจ็ดหนึ่งสองนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักร้อยหลักร้อยแบบสามตัวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ สามตัวผ่านตัว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันให้อีกแล้วนะ ห้าหกศูนย์นะ ห้าหกศูนย์ท่านผู้ชมสามตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับล่างดับสี่ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียวนะอดีตก็ผ่านนะ แต่มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ เจ้านี้ก็แบ่งปันหลายดาบให้นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ดับดับสี่ดับล่างใบที่สอง ลวนมิตรสิบหน่วยบนนะใบนี้ลวนมิตรสิบหน่วยบน เทศบันลือแล้วก็ ยืนนะ เน้นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปดนะ หนึ่งสาม สองสาม แปดสามรอง เก้าสาม เทพบันลือสู่ขั้นเทพนะเทพบันลือสู่ขั้นเทพ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งสาม สองสาม แปดสาม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสิบบนนะอีกหนึ่งแนวทาง อดีตที่แล้วอดีตที่แล้วดับหนึ่งผ่านนะ ดับหลักสิบนะ สูตรที่แปลกนะท่านนี้มีหลายสูตรดาบนะดับสิบบนดับสองนะ ท่านก็แบ่งปันให้ดับสองนะเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่าน ท่านใดที่ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ครับตัวเดียวบนเบ่งปานห้าตัวเดียวนะ เบ่งปานตัวเดียวห้าเบ่งปานห้าตัวเดียว ในทางที่แล้วเบ่งปานเก้าในทางใหม่นี้ก็เบ่งปานห้านะ แปดเก้าห้าพันเก้าในทางใหม่นี้ก็เบ่งปานห้า ต่อไปครับผมใบนี้ต้อม ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน เด่นบนวิ่งแบบสามตัวแต่มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับหกสองเก้า หกเก้าสอง หกสองเก้านะต้อมนะ ต้อมนะเจ้าของข้อมูลแบ่งปัน อดีตที่แล้วสามเก้าสองพันเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกสองเก้า ใบนี้ครับดับคู่ล่างสตางค์นะเจ้าสตางค์แบ่งปันดับคู่ล่าง ผ่านผ่านผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ สี่เก้าหกห้าศูนย์เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดแปดห้าสองหนึ่งศูนย์ สามหกสองสามแปดหนึ่งนะดับสิบคู่นะดับสิบคู่ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครบสองตัวบนนะครบสองตัวบน ก็แบ่งปันเป็ดเก้าศูนย์ เป็ดเก้าศูนย์นะ ก็แนวทางสิบหน่วยนะสิบหน่วย บี วาย นะเจ้าของ บี วาย เนาะ บี วาย บาย นะ บี วาย บาย เนาะ บางครั้งก็ตัวเดียวนะบางครั้งก็สองตัวนะก็แล้วแต่บางครั้งนะ เป็ดเก้าศูนย์นะสามตัว ใบนี้ครับเอ้ยลาเนาะเอ้ยลาเอ้ยลา ชุดเน้นบนนะเก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดล่างศูนย์สาม เก้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดล่างศูนย์สาม ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางนะที่แบ่งปันต่อไปใบนี้เด่นบน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ท่านผู้ชมผ่านนะ ผ่านนะ เป็กห้าห้าแปด คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง อ.พงษ์นะชุดเต็นบน ชุดเต็นบนนะสี่หก สองเจ็ด จับคู่สี่หนึ่งสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์สี่เจ็ดหกเจ็ด หกสามหกห้าสองห้าสองเจ็ดเจ็ดเก้านะ คู่สองตัวบนนะคู่สองตัวบนเนาะ ชุดเต็นบนอ.พงษ์เบ่งปานอีกแล้วนะเคปหน้าจอได้ ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นวิ่งล่างสองตัวนะ อดีตที่แล้วผ่านห้าสอง เบ่งปานห้าสามผ่าน ผ่านห้านะ ผ่านห้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันหนึ่งห้า อนุวัต อ่าแบ่งปันนะวิ่งล่างหนึ่งกับห้านะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวนะให้พิจารณา ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม